ลูกเล็ก ลูกเล็กๆ
ลูกใหญ่จังทำไมวะ ทำไมตอนนี้ลูกใหญ่นั่น
เครียดเครียดเครียด เครียดเลยครับ หมดพลัง สวัสดีครับ พบกับลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรไม่ได้เดินป่า แต่วันนี้ลุงพรมาแทงปาล์มนะครับ มาช่วยคนแก่แทงปาล์ม โอ้ยสุดยอดของเหนื่อยเลยนะครับ เหนื่อยมากเลย เป็นอะไรที่เหนื่อย เหนื่อยกว่าขึ้นภูเขาเยอะเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปแทงกันต่อ มีอีกหลายต้นนะครับ มีหลายต้น โอ้ยอ่อน เก็บก่อน เก็บว่างหลวงก่อนไป
นี่ลูกใหญ่จัง ลูกใหญ่จังทำไมวะ ทำไมตอนนี้ลูกใหญ่นั่น สวยนะ โอ้ย
แกติดคนเล่เล่มั้ง
มีตั้งไว้ไทยรถ
เนาะ
ป้อมเบอร์
ส่วนมากเลยเดี๋ยว
คุยในรถมาเลย
เป็ดปลาด เต็งพลาดแล้ว หัดครับ ตอนนี้กำลังฝึกหัด สงสัยจะไม่ได้กินแล้วครับเดือนนี้ ฝึกหัดนะครับ โอ้ยสามหม้อเลย
แค่
ตาเรียกมาเก
จบแล้ว
โอ้
กูอยากทำมัง
อาจารย์นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์สอนนะครับอาจารย์ นั่นดูครับ ชุบเห็นไหมครับวิธีการแทงปาล์มนะครับที่ถูกต้องเรียบร้อย สองทีอาจารย์ไอ้นี่ลูกศิษย์ไม่ได้เรื่อง <laughs> แล้วก็แทงลูกมันนะครับ นาทีเดียวงัดเลยครับ ร่วงป๊กเรียบร้อย นี่คือมืออาชีพนะครับ
นี่มันอะไรจะมาไม่เป็นไร
ลายนี้ไม่รู้เกมไหม เดี๋ยวเร็วก่อน นี่เกมน่าวะ เกมไหม ไม่ไม่ซุก ลายนี้อ่ะนี่เลย เกมไหม
ไหล
นี่มันแดงเลยแต่ว่าเฮ้ยกระเบิดได้กโลได้ นี่ลายเสริมนะครับลายเสริม ทีเดียวจบ โอเค แทงได้เลยนี่ตัวแข็งแรงเนี่ย ตำ มาอยู่ที่เราเอง
โอ้ยหมด ดูมือเต็มเลยครับ
นี่ครับ
ไม่ไหวเลย
ยังไง
โอ้นี่ไม่เป็นไร
ยังลูกไหม
พอกระตามี่ วันนักก็ตั้งแต่ตัวเล็กนี่
เต่งเดี๋ยวตกไล่ ไปในทุกที่
อย่าเท่งมัน
เต่งยากตั้ง
ไปเจ๊ง
ได้ตั้งอยู่ ได้หลาย50 บาท
ไม่ใช่ตะกร้าพ่อ
นั่นลุงพงเขาเมารถไป เชียงใหม่ว่าเชียงรายลาวไม่รู้ ลุงพงของลุงพงไม่ไปว่ะ ไม่เปลี่ยนยางรถที่
โชคติดจัง ว่ายางโชคติดจัง ต้องนี่ ต่อก็หัวไปซ่อม
ให้เผื่อจะโดนต่อนะหน่อย
ฮะ
ตรงนี้ยังต่อ
ตัวฝนตัวซัก เอาซุปหัวเข้าไป
ดู จะคุ้มถ้ามันรีบลาวะ
เปียกไปต้ม
เอาเสื้อผมนี่
แบบนี้ กันยังได้ไหมมันได้ไหนนี่
ตอนนี้ก็เริ่มเก็บกลับแล้วนะครับแทงเสร็จแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่กิโลนะครับ ได้น้อยนะครับเที่ยวนี้ได้น้อย ลูกไม่ค่อยติดนะครับอ๋อนี่ตอนนี้ไม่เละที่นี่เบอร์ซุกนี่เบอร์ นะครับ เหลืออีกทลายหนึ่งไม่มองไม่เห็น เอียดบอยนะลูกเอามันเล็กมาไหมพี่ยังไล่เลยนี่ นี่ไล่นี่ นี่ ยังไล่เลย ตอนนี้ขับกลับแล้วครับ เอาไปใส่รถอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครับรถต้องเอาเล็กมากันเลย โอ้มันหลงอย่างเงี้ยครับ ดูไม่หมดมีอีกหนึ่งทลายอยู่ นะครับเดี๋ยวรอเหล็กแทงก่อนนะครับรอเหล็กแทงก่อน โอ้พลาดไปได้ยังไงเมื่อกี้ มองไม่เห็นมันแอบสงสัย <laughs> สงสัยมันแอบอยู่ ต้นสูงนะครับโอ้โคตรเหนื่อยเลยแทงปาล์ม โอ้สุดยอดสุดยอดเลย <coughs> เดินทางกลับแล้วครับ เอาไปใส่รถยนต์อีกทีหนึ่ง พ่วงโชเล่ออกไปนะครับ มีลูกน้องอยู่มีลูกน้องอยู่วันนี้มีลูกน้องมาด้วย ก่อนมาเอาลาวตาไปก่อนตา ตู้ตาหลอบรือเลยล่ะ ลูกน้องหน้าใหม่นะครับหัดขับรถ
เนื้อได้ก่อน
ลูกน้องหน้าใหม่ นะครับ ได้ไหมสักหนึ่งรถวันนี้ ลายเล็กๆนะครับ ลายเล็กๆอยู่ นะครับ มาเลยครับมาเลยครับ กำลังพุ่งเลยครับบิดปากเบี้ยวเลยครับโอ้เครียดเลยครับเครียดเครียดเครียด เครียดเลยครับ เบรกมังอีจนรถ โอ้ ตาก็ หยอกใส่รถเลยแล้วมันไรแม่นกลางล่ะ เลี้ยวหัวไปวันนี้ตั้งแต่คืนนี้เลย
ชน
โอ้ ไม่ชอบนะ ตรงมือ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ หนามมันแทงมือ นะครับหนามมันแทงถ้าไม่ใส่ถุงมือไม่ไล่ น้อยมันครั้งเดียว
ฮะ
ชอบ เรา อย่างไรเลย
นะ
บนต้น มันโดนเดินทางโน้นเดี๋ยวมันอยู่ติดตานี่ตั้ง
ตอนนี้ได้แล้วเดี๋ยวนี้
มันคืออะไร
ไอ้ที่เราคืออะไรเนาะ
น่าว่า
ไล่วันนัดอย่างนี้นะ
มันหมด
วันนั้นมันถึงโซ่มันอยู่ที่ต่อไปอย่าง20เรือเลยโซ่
หยิบแอด
ว่าอยู่แบบ
หยิบแอด
ไม่ติดนะ โอ้เดี๋ยวก็ขอก็ไปก็ไปผมทำอย่างนี้
เอาไปว่าไง
ไปทั้งฟ้อง เดี๋ยวก็ต้องมีหอก ได้มาแล้ว ก็มาโลด2 บาท โอ้ยมันไปกินนี่แหละลุงนะ เดี๋ยวไปแจ้งต้องไล่โน้นยังไล่นะ ถ้าแบบละเอียดสุดท้ายนู้น อันนี้นะผมยังไล่เติมมือ แต่ไม่ห้ามอ่ะเดี๋ยว ก็เปลี่ยนคนราคาดีแล้วครับ เปลี่ยนโซเฟอร์
เชโด ออกจะสุแล้วครับ ดี โอ้ ลูกแกน่ารักนะ ดีเราต้องตามไป ฉันเดินมา
ต้องไปด่านไหนอะ
ทางนู้นเหรอ ยาว มันคืออะไรคะ ลูกขอบ อะไรเขาเรียก ภาษากลางอะนะ เชโดออกหนุ่มใหญ่แล้วจ้า